แล้วก็มีบั้งไฟไปถวายเจ้าปู่ประมาณนั้นแหละ 4-5 บั้ง ก็คนในทำหมู่บ้านก็ทำแข่งกันเองเขาไม่มีเงินรางวัลก็ ของใครบั้งไฟไม่ขึ้นก็กติกาก็มีตมก็หารกันลงตมเสียเหล้าเสียอะไรให้กันประมาณนั้น ดูนะครับเขาแจ้แล้วเขาจะจุดได้ไหมรอบนี้
ใส่บาสังขาร ไปเบา กับเขาตอนนั้น บ่ได้คิดหยัง
เขาจะให้ทานในจุดก่อนไม่แน่ใจครับ
ใจเจ้าสิดีใจได้หรือว่าเจ้า กันได้
แก้ครั้งที่3นี่แหละครับ นับแล้วครับ
บ่ได้คิดหยัง
ขึ้นก็ขึ้นยากครับจุดก็จุดยากขึ้นก็ขึ้นยากครับ
หรือว่าเจ้า อะไร
ไม่นานนะเวลาอย่างนี้ไม่นานโค้งลงแล้ว
เจ้าสิดีใจได้หรือว่าเจ้า กันได้ จังสี
เขาไม่ขึ้นลายตรงครับ
ส่งท้ายให้พี่น้องสองผลงานเพลง
นะครับแล้วรอดูฐานที่4นะครับฐานที่4บั้งรองสุดท้ายยังมีอีกบั้งหนึ่งนะครับ
เฮ้ยผมเป็นผู้สาวเฮาก่อนเอ้า มันเป็นผู้สาวเฮาแล้วกันรักษานครสวรรค์แล้วกันเต้ย เอาแต่เพื่อนชาติเราจะเป็นเพื่อนชาติ ได้พอกันแล้วแค่ แต่สิดูแล สามีบ่ แม่น แม่นว่าปิดบังหัวใจ
ยังไม่ลงนะครับบั้งเมื่อสักครู่ยังลอยอยู่ เขาชี้อยู่
ขอบคุณครับ ให้เจ้าลอยอ่อนลอย เพียงทางลงสอง กับเขา คือเธอสว่าง มาบังถึงเศร้ายางทาง ได้หูได้ฟัง ก็ดีใจละ บ่แม่น ของเฮา คือเอา
ค่ายสิงห์ทอง
เบอ
เขาต้องมีอีกบั้งหนึ่งนะครับ หรือบั้งสุดท้าย มีอีกบั้งหนึ่งบอกครับ มีอีกบั้งหนึ่งเป็นบอกว่าท่านมาบอก
มาครับเดี๋ยวไทยเนี่ย
ฮะ เอ้า ไม่ถ้าถามอย่างกรรมการต้องบอกมีอีกบั้งหนึ่งน่าจะสุดท้ายเหมือนของบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
ได้ยินเสียงกรรมการมาครับ
ฮะ
ได้ยินเสียงกรรมการ
ว่าถ้ามีเขาต้องหามมาแล้วป่านนี้
เอาใจซอยน้ำสวย ให้โชคให้มา
เดี๋ยวผมจะไปถามกรรมการนะครับ
เพื่อคนที่
ลุงเขานั่งกลมาก
เจ้าอยู่หม่องใด
บ่อยู่ อันนี้บั้งสุดท้ายบ่ครับ สุดท้ายแล้วบ่บ่มีมาอีกแล้วมันบ่ ตกลงบั้งนี้สุดท้ายนะครับ ไม่มีมาอีกแล้วผมนึกว่าเหลืออีกบั้งเดี๋ยวให้ดูบั้งปิดท้ายรายการนะครับ ถ้ามีเขาหามมาแล้วฮะ <laughs> ครับเตรียมดูบั้งไฟบั้งสุดท้ายวันนี้ของเมืองยโสธรจะเจอกันใหม่